สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาSnow LD นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็มาเริ่มคลิปวิเคราะห์ตู้ Snow กันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ทำคลิปช้ามากเนื่องจากมีภารกิจเยอะนะครับแล้วก็ช่วง 2-3 วันนี้นอนน้อยมากนะฮะก็เลยหลับแบบไม่รู้เรื่องนะฮะ มาครับเราก็มาเริ่มวิเคราะห์ตู้กันดีกว่านะครับ สำหรับข้างตู้ของสโนว์นะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นน้องรีมนะครับ สำหรับน้องรีมเนี่ยจะได้อาวุธ LD นะครับประมาณเดือน4นะครับซึ่ง น้องรีมจะปลดเลเวล90ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวที่2นะครับสำหรับตัวที่2เนี่ยก็คือน้องไลออนนะครับ สำหรับน้องไลออนเนี่ยจะมี rerun อาวุธ LD นะครับในประมาณเดือน7นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย น้องไลออนเนี่ยจะได้ปลดเลเวล90ด้วยนะครับ สำหรับ น้องไลออนเนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแง่การใช้งานในตอนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า มันมีตัวละครตัวอื่นที่ น่าใช้งานกว่าน้องไลออนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับน้องไลออนเนี่ยถ้าเป็นสำหรับผมนะครับก็ไม่ค่อยณตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่นะครับ รอไปกดตอน น้องปลดเลเวล90ดีกว่านะครับซึ่งในตู้เลเวล90เนี่ยมันจะมีอาวุธฟอร์สด้วยนะครับ น่าจะคุ้มกว่า กดตอนนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาถึงตัวหลักของตู้พรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือสโนว์นะครับ สำหรับสโนว์เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับก็จะเป็นเรื่อง การลด HP damage ให้กับปาร์ตี้นะครับแล้วก็เป็นแท้งที่ มี debuff ล็อกเป้าทำให้ monster เนี่ยที่ไม่ได้กัน debuff ล็อกเป้าเนี่ยโจมตีแต่สโนว์ตัวเดียวนะครับแล้วก็หลังจากการที่อาวุธ LD มาเนี่ยทำให้ตัวสโนว์เนี่ยนอกจาก ต้องรอเคาน์เตอร์แล้วเนี่ย ยังสามารถ ทำ damage นอก turn ก่อนที่จะเริ่ม turn ของสโนว์ได้นะครับซึ่ง damage เนี่ยก็ สำหรับยุคนี้นะครับก็เรียกว่าไม่เบาเลยนะครับก็เยอะอยู่ จากที่ผมดูนะครับในด่านอีเวนต์ของตัวเขาเองเนี่ยการทำ damage นอก turn ก่อนที่จะเริ่ม turn สโนเนี่ยก็อยู่ราวๆ 500,000 ต่อ 1 ตัวนะครับซึ่งด่านนั้นเนี่ย เป็นด่านอีเวนต์ของเขานะครับแล้วก็ monster ในสนามเนี่ยมีทั้งหมด2ตัวนะครับก็เรียกได้ว่าการทำ damage นอก turn ถึง 500,000 เนี่ยเป็นอะไรที่เยอะมากสำหรับ แท้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยที่ผมเห็นสำหรับผมเลยนะที่ผมคิดว่าเป็นข้อเสียสำหรับผมเลยนะ มีแค่เรื่อง ตัวสโนเนี่ย มี buff จาก skill LD เนี่ยโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งแต่ว่าไม่ยอมแจกเพื่อนนะครับก็ buff เป็นธาตุน้ำแข็งให้แค่เฉพาะตัวเองเท่านั้นนะครับก็มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่ผมคิดว่า มันน่าเสียดายนะครับไหนๆก็ทำ enchant ธาตุน้ำแข็งมาแล้วเนี่ยก็น่าจะ buff ให้เพื่อนด้วยนะครับแต่ก็กลายเป็นว่า buff แค่เฉพาะตัวเองเท่านั้นนะฮะ ไม่เหมือนกับอาจารย์คุราซาเมะนะครับเพราะว่าอาจารย์คุราซาเมะเนี่ย skill LD ก็คือ buff น้ำแข็งให้เพื่อนเลยประมาณนี้นะฮะ สำหรับตัวสโนเนี่ย ถ้าเป็นผมนะครับ มันอีกประมาณ3เดือน4เดือนเนี่ยก็ ตัวสโนจะได้ปลดเลเวล90พร้อมกับได้อาวุธ burst ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่รีบนะครับไม่รีบที่จะหาแท้งหรือว่ากดน้องไลออนเนี่ย ผมแนะนำให้ ไปกดตอนสโนได้อาวุธ burst เนี่ยจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่า1เลยนะครับ เรากดหาอาวุธ LD เรามีโอกาสลุ้นอาวุธ burst ซึ่งไม่เหมือนตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็จะกลายเป็นลุ้นอาวุธ burst ของมาคิน่าแทนนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ วิจารณญาณกับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับว่าอยากจะกดตอนนี้หรือว่าจะรอไปกด ตอนที่สโนได้ burst เขียวก็ได้เช่นกันนะครับก็มีอยู่2ช่วงนะครับเพราะว่าระยะเวลาของตู้เนี่ยมันจะห่างกันประมาณ3เดือน4เดือนไม่เกินนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับผมเนี่ยผมก็คงแนะนำให้ไปกดตอนได้อาวุธ burst จะดีกว่านะครับ ประมาณนั้นเลย สำหรับ รายละเอียดต่างๆของตู้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ ด่านของสโนนะครับ เรามาดูด่านกันสำหรับด่านเนี่ย เงื่อนไขของลูกแก้วนะครับจะมี2อย่างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะบวก1นะครับ เมื่อเราโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ แล้วก็อย่างที่2เนี่ย จะบวก3นะครับเมื่อฝั่งเราเนี่ย ลดการโดนตีเลือดจาก บอสนะครับด้วย buff หรือเอฟเฟกต์นะครับ1ตัวเนี่ยจะบวก3ถ้าเกิดเราโดน3ตัวก็จะบวก9นะครับโดน2ตัวก็จะบวก6นะครับอันนี้ก็ ถ้าเกิดใครจะเล่นแบบ ให้บอสได้ turn และตีเลือดเราเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวที่สามารถลด HP damage จากบอสได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นแบบไม่ให้บอสได้ turn นะครับ ซึ่งผม ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยคือผมแนะนำเป็น เล่นแบบไม่ให้บอสได้ turn จะง่ายกว่านะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้ของสโนว์ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็จริงตัวละครของสโนว์คือมันไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากมายนะครับ มันก็เลยสั้นๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็ คลิปวิเคราะห์ตู้เนี่ยก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เพื่อนๆก็ควรจะหาข้อมูลหลายๆทางดูข้อมูลหลายๆทางนะครับ เพื่อ เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าเราจะกดตู้นี้ดีไหมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด พรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้สโนว์เลย แล้วก็อยากกดเลยเนี่ยผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่คิดจะกดเนี่ยให้กดออกง่ายๆ หรือว่าให้กดออกตั้งแต่กดฟรีเลยนะครับ จะได้มีทรัพยากรเนี่ยไปกดตู้หน้าต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาก็น่าจะมีเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา Snow LD ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ